สวัสดีครับ จากสวนคหปติรัตนะนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์เรื่องการปลูกแก้วมังกร <laughs> เนาะตอนนี้ เดี๋ยวมีอุปกรณ์ก่อน ก็อุปกรณ์การปลูกเนาะนี่ เชือก ปุ๋ยแล้วก็ต้นพันธุ์ วันนี้เราจะปลูกต้นพันธุ์แก้วมังกรสามสีเลยนะ อันนี้สีขาวเวียดนาม เนาะแล้วก็ อันนี้สีชมพู สีชมพู แล้วก็มีสีแดง มีสีแดงสามสีเลย วันนี้เราจะใช้เสา เสาเมตร เมตรครึ่งนะครับ เมตรครึ่ง เสาหน้าเสาหัวตัดเมตรครึ่ง ปักลงไปในดิน ห้าสิบเซน แล้วเราก็ทำหัวค้าง อันนี้เป็นยางมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็เป็นเหล็ก เหล็กแป๊บตัด เป็นกากบาท แล้วเราก็ใส่เข้าไป เนาะ เวียบ แค่นี้ แค่นี้เราก็ได้หัวค้างสำเร็จรูปแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการปลูก คราวนี้ไอ้หลุมนี้เนี่ย เวลาเราปลูกก็พยายามหาปุ๋ยมาใส่นะครับ หมักดินก่อนได้ประมาณสักเดือน เดือนสองเดือนยิ่งนานยิ่งดีครับ แล้วก็ใช้ ใช้ฟางใช้อะไรหมก หมกปูนโคลน เพื่อให้ดินเกิดอินทรีย์วัตถุแล้วเกิดจุลินทรีย์ในดิน ดินก็จะสมบูรณ์เนาะ เริ่มปลูกเลย อันนี้ปุ๋ยเราไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่า เราหมักดินมาเป็นปีแล้วครับ อันนี้ เนาะสี่หลุม เราก็ขุดรอบๆเลยครับ ขุดไม่ต้องลึกเพราะว่า แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นพืช ไม่มีรากแก้วเนาะหากินแบบผิวดิน เอ๊ะดินดีมากเพราะว่าเราหมักมานาน เบบเบบ เออ อย่า โอ้ยมีหมดเลย มีหมดหน่อยเลยครับ เนาะ นี่เราก็ ใส่ปุ๋ยรองพื้นสักหน่อย แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ขี้ไส้เดือนครับ ใส่ขี้ไส้เดือน เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และแล้วเราก็เอาต้นพันธุ์ กิ่งนี้เป็นพันธุ์แก้วมังกรเวียดนามนะครับ นี่เราก็ปลูกมาละแก้วมังกรเวียดนาม เนาะ ก็ระวังล่างนิดนึง ครับเราก็แปะเข้าไปเลย วางเข้าไปเลยเดี๋ยวเราก็เอาเชือกผูก นะครับ เนาะอันนี้เราพิงไว้ก่อน แล้วก็ อันนี้มังกรสีชมพู ต้นเดียวเราปลูกสามสีเลยครับ
หลักหนึ่งปลูกสามสี
อันนี้หลักหนึ่งเราปลูกสามสีเลย อันนี้เนื้อจะเป็นสีชมพูนะไม่ใช่เนื้อแดงนะครับ เนาะอันนี้เป็นเนื้อสีชมพู เวบ กบก่อน รู้สึกมันจะล้ม จะล้มครับ แล้วก็ นี่เราใส่สีชมพู เอาสีแดงด้วยปะ เอาเอาสีแดงไหมเอาสีแดงต้นหนึ่ง นี่สีแดง อันนี้สีแดงครับ เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูว่าอันไหนเป็นสีอะไร มันมีข้อสังเกตอยู่ นี่สีแดง สีแดง ครับสีแดง อันนี้ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันสีชมพูต้นน้อย แล้วเราก็เอา เอาหญ้าปิดเข้าไปครับ แค่นี้เอง ก็ให้เป็นพูนๆโคนเลยครับเพราะว่าโคนจะได้ไม่ รากมันจะได้ไม่เน่าเนาะ ปลูกแก้วมังกร เสร็จแล้วเราก็ มัดเชือก มัดเชือกกันล้มครับ เราก็มัดโคนก่อนอันดับแรก เนาะ แล้วก็ชื่ออันนี้เราก็ประคองครับ ประคองขึ้นหัวค้างเลยมันจะได้ไว นี่ก็ระวังนิดนึง การจัดขึ้นหัวค้าง เนาะขึ้นหัวค้างครับ นี่เราก็เดี๋ยวขึ้นบนชิ้นหนึ่ง อุ้ยน้ำตำ น้ำตำเร็ว เนาะนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวอันนี้อีกหน่อยนึง แก้ครับ ที่มันมีหลายกิ่ง โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เนาะเราก็รดน้ำพรวนดิน คราวนี้มันมี เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของแก้วมังกรอย่างหนึ่ง <coughs> แก้วมังกรเนี่ยมันเป็นพืชตระกูล ตระกูลทะเลทรายคือตระกูลตะบองเพชรเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกเนี่ย ถ้าเราอยากให้ได้ผลผลิตดีแก้วมังกรเราจะต้องปลูกกลางแจ้งคือเขาจะต้องรับแสงได้อย่างน้อยวันละหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงต่อวัน เขาเวลาถึงฤดูที่เขาให้ผลผลิตเนี่ยเขาก็จะให้ผลผลิตได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเวลาปกติเวลาช่วงเขาปลูกกันเนี่ยเขาก็จะปลูกช่วงตั้งแต่ ประมาณแต่ต้นปีไปเนาะแล้วมันจะไปให้ผลผลิตเนี่ยประมาณ ประมาณเดือน พฤษภา มิถุนามิถุนาถึงตุลาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาให้ผลผลิตเพราะว่าเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ ส่องแสงตลอดเนาะเขาก็จะรับแสงแดด แสงแดดเต็มที่แล้วก็แล้วก็ ปลูกก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายครับเราปลูกแบบง่ายๆเพราะว่า เวลาเราปลูกก็ถุงมันก็ไม่จำเป็นต้องปลูกลึกปลูกแค่เสมอดินพอครับเพราะว่ารากของเขาเป็นเป็นพืชตะบองเพชรไม่มีรากแก้วก็หากินผิวดินเนาะ เราก็หาอินทรีย์วัตถุคุม คุมแล้วก็รดน้ำบ่อยๆแค่นั้นเองครับแล้วก็ เวลามันพ้นออกมาปั๊บเราก็จัดทรงพุ่มเขา แค่นั้นเองครับแก้วมังกรก็ไม่น่ามีอะไร ก็แชร์แชร์ไว้อันนี้ก็พามาดูครับอ่ะมา พามาดูอันนี้เป็นหลักที่ ค้างไว้เรายังไม่ได้ซ่อมเนาะอย่างอันนี้ มาดู อันนี้มังกร มังกรเวียดนามเนื้อขาวนะส่งลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ ลูกเขาจะยาวเนื้อเขาจะขาวกรอบเนาะแล้วก็ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้กีบเขาเนี่ย หนามเขาจะหน่อยเดียวแล้วก็ช่วงห่างเขาเนี่ยโค้งมันจะไม่ยาวมากเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นมาดูอันนี้ นี่กำลังแดงเลย ครับอันนี้เป็นมังกรเวียดนามเอ้ยมังกรแดงไต้หวันมังกรแดงไต้หวันนะครับอันนี้จุดจุดที่เราสังเกตของกิ่งพันธุ์เขาเนี่ย หนามเขาเนี่ยจะยาวกว่านะแล้วก็ช่วง ช่วงช่วงช่วงริ้วของใบเขาเนี่ยจะจะต่างกับมังมังกรเวียดเวียดนามเวียดนามเนี่ยเขาจะโค้งยาวโค้งยาวแต่เนี่ยเขาจะสั้นแล้วก็หนามเขาเนี่ย จะแหลมและหนามจะเยอะกว่าอันเนี้ย ถ้าตามนิ้วนี่เขาบอกเลยเหมือนเข็มเลยเหมือนเข็มเหมือนหนามเลยนะครับระวังให้มากปลูกมังกรแดงแต่ว่าข้อดีของผลผลิตเขาคือว่าเนื้อเขาจะแดงแล้วก็หวานหวานมาก เนาะหวานมาก แล้วก็มาดูอีก อันนึง อันนี้เป็นมังกร ต้นนี้เหรอ เออนี่กลับกลับมาไหม อันนี้ก็เป็นมังกรแดงเหมือนกันครับ แต่นี่เนื้อยังไม่แดงนะ เห็นไหมครับ ลูกเขาจะเป็นเหมือนดอกบัวน่ะมังกรมังกรแดงมังกรแดงไต้หวันนะนะ มังกรแดงไต้หวันเนี่ยข้อดีคือคนที่เลือดจางเหมาะกับ กับสตรีที่เลือดจางกินแล้วก็จะมีธาตุเหล็กสูงจะบำรุงร่างกายดีเนาะอันนี้ก็มาดูมังกรอีกตัวหนึ่งมังกรเนื้อสีชมพู วนกลับวนกลับ เดี๋ยวอย่างนี้หน่อยครับ มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ มาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้ อันนี้คือมังกรสีชมพูสีชมพูหมายถึงอะไรหมายถึงเนื้อเขาอ่ะมันจะเป็นออก ก็เรียกเนื้อออกสีชมพูเรื่องๆนะมันก็จะออกขาวๆแดงๆก็คือเป็นเนื้อสีชมพูเป็นจะมันจะเป็นมังกรซึ่งเขาผสมพันธุ์ระหว่างมังกร เวียดนามมังกรขาวเวียดนามกับมังกรแดงไต้หวัน แต่พันธุ์นี้ก็เข้าใจว่าข้อเสียของเขาก็คือว่า ไม่ค่อยดก ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ไปซื้อมาจากราชบุรีครับซื้อมาน่าประมาณสิบกว่าปีแล้วอันนี้ก็เห็นเป็นพันธุ์ที่มันแปลกดีว่าเราก็เลยสะสมไว้แต่รสชาติเขาก็จะเป็นหวานเย็นนะเนี่ย หวานเย็น กินแล้วชื่นใจครับ อ่ะโอเคก็
บอกเขาเลยอันนี้
แต่อันนี้ยังไม่แดง <laughs> อันนี้มัน มันยังอ่อนอยู่นะเดี๋ยวรอไว้มันมีเนื้อสีชมพูเดี๋ยวเราลองผ่าให้ดูว่ามันเป็นเนื้อสีชมพูเป็นเป็นแบบไหนเนาะอ่ะโอเคก็แชร์ไว้จากสวนกหปติรัตนะครับไว้สำหรับเพื่อนๆ เพื่อนๆทาง ทาง YouTube ทาง Facebook ที่สนใจในการปลูกแก้วมังกรไว้เป็น เป็นผลไม้ประดับสวนเอาไว้กินเนาะเผื่อใครสนใจปลูกไว้ขายก็ขยายเยอะแต่ถ้าใคร สนใจปลูกไว้กินแล้วก็อย่างผมได้ปลูกประมาณแค่สิบหลักเองเมื่อก่อนปลูกอยู่สองร้อยหลักเนาะมาตอนหลังๆนี่เอาแค่ เศรษฐกิจพอเพียงก็ลดพื้นที่กันมาแล้วก็ปลูกแบบผสมผสานไปอย่างนิดอย่างละหน่อยเนาะแต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยผมจะปลูกเป็นแบบเสาเตี้ยแล้วนะเพราะว่าเสาสูงเนี่ยข้อเสียมันคือเวลาลมส่งพุ่มมันใหญ่ๆ เวลาเจอฝนดกๆเนี่ยฐานมันจะล้มมันจะโอนไปโอนมาแล้วก็ล้มล้มแล้วมันจะเสียเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาเตี้ยแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ในตัวนะครับ อ่ะโอเคก็แล้วแต่ ใครชอบปลูกแบบไหนแล้วกันครับ เนาะก็แชร์ไว้สำหรับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ